สวัสดีค่ะ พบกันในช่องเขยไทยสะใภ้ Bulgaria แล้วนะคะ วันนี้จะพาชมสวนของแม่สามีนะคะ ว่าท่านปลูกอะไรไว้บ้าง อันนี้คือสวนน้อยๆของเราที่เพิ่งทำเสร็จนะคะ ก็จะมีปลูกตะไคร้ไว้ค่ะ แล้วก็มี ผักบุ้ง มี ถั่ว ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ตั้งฉายแล้วก็กับคะน้านะคะ นี่ก็จะมี ต้นกะเพรากับ สาระแหน่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะรอปลูกผักชีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ค่ะ เข้าไปข้างในก็เดี๋ยวเอากล้องนี้ให้ดูนะคะ เข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นคอกไก่ของแม่นะคะ นี่ ที่บ้านเลี้ยงไก่นะคะ ไก่ไข่นี่ค่ะ จะมีสองคอกอยู่ด้านนู้นฝั่งนี้ ส่วนตรงนี้แม่จะปลูก นะคะ นี่แม่จะปลูกมะเขือเทศค่ะ นี่ ลงเก็บมะเขือเทศค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอหน้าหนาวแม่ก็จะให้ไก่เข้ามาอยู่ในนี้ค่ะ ช่วงหิมะตก อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสวน หลังบ้านนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าบ้าน <laughs> ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ มี อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีต้น เชอร์รี่อยู่ด้านหลังตรงนู้นกับต้นแอปเปิลแล้วก็มีองุ่นนะคะ ก็คือที่บ้านแม่ปลูกไว้เกือบทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใครแอบนอนอยู่ตรงนี้นะคะ ตีเกอร์ นี่ค่ะเขาแอบนอนอยู่ แล้วก็ถัดมาด้านนี้นะคะ นี่ <laughs> ผักที่ปลูก แล้วก็ ตรงในแปลงเล็กๆนั่นก็คือผักไทยของเรานะคะ ที่เห็นขึ้นอยู่เขียวๆตรงนั้นก็จะเป็น คะน้าค่ะ แล้วก็ตรงนี้แม่จะปลูกสลัด มีต้นหอม แล้วก็ตรงนี้เป็นพริกค่ะ ส่วนข้างๆนี้แม่บอกว่าเป็นถั่วไทยของเธอนะคะ นี่ถั่วไทย แต่คิดว่าน่าจะเป็นถั่วสีม่วง <laughs> แล้วก็มีผักชีด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมค่ะ พอมาสวนตรงนี้นะคะ นี่แม่ค่ะ เขาเอาขี้ปุ๋ยขี้แพะ มาใส่ต้น ยูสกี้นะคะ มันเป็น พริกค่ะ เป็นพริกลูกใหญ่ เหมือนคล้ายๆพริกหยวก พริกหวาน ส่วนในนี้ก็จะมีองุ่นนะคะ นี่ อันนี้เป็นคนทาสีเองนะคะ แล้วก็ เป็นกระเทียม ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นต้นหอมค่ะ ด้านหลังตรงนั้น กระเทียม แม่ก็จะปลูกไว้เอง ส่วนในนี้ อันนี้เป็นผักโขมค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมแม่ นี่ แล้วก็จะมีสลัด มีฟักทองค่ะ กระเดมาลีน่า จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ มารีน่า ราสเบอร์รี่ค่ะ อันนี้ปลูกถั่วไทยนะคะ นี่ นี่ เนี่ยจะเป็นมะเขือเทศ อันนี้ก็จะเป็น กระเทียม เป็นกระเทียมค่ะ
Вземи чесъна, виж. Чесъна го вземи.
ได้อาซัมโคเล วิดีโอโคเล
Тик-так да не се изтръваш.
Да, аз съм отвори. Затвори.
Да, затвори так, так, да затвори.
เดี๋ยว นี่ก็จะปลูกอะไรไม่รู้นะคะ แต่มันก็น่าจะเพาะไว้สักอย่าง นี่อันนี้ก็เป็น บรรยากาศที่สวนข้างบ้าน เดี๋ยวพาไปดูสวนหลังบ้านค่ะ บ้านอยู่ตรงไหนก็เปิดประตูนี้ไปเลยค่ะ มีทางเดินไปนี่ค่ะ แต่ต้องปิดประตูนะคะ เดี๋ยวไก่มันมา นี่จะให้ดูค่ะ เขาทำดีมากเลย ตรงช่องเล็กๆเนี้ยเขาเอาไว้ให้ไก่มันเดินค่ะนี่มีช่องให้ไก่เดินด้วยค่ะ นี่ พาดูไหมไก่ <laughs> เดี๋ยวพาไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเชอร์รี่ค่ะ ท้องฟ้ามืดอีกแล้ว นี่ค่ะกำลังออกเลย ไม่รู้ไปเจอเยอะหรือเปล่าปีนี้นะคะ แม่เขาบอกว่า ถ้าเธอไปแล้วเธอต้องปิดประตูด้วยนะ เดี๋ยว มันไก่มันจะเข้าไป นี่เดี๋ยวเราเข้าแล้วเราก็จะปิดประตู อันนี้คือสวนหลังบ้านค่ะ เป็น ที่ตรงนี้จะเป็นเหมือนมีบ้านเก่าก็คือเป็นบ้านของปู่กับย่า คือ คุณพ่อของคุณพ่อคุณแม่ของพ่อแฟนนะคะ <laughs> ก็คือ คุณพ่อคุณแม่ของพ่อแฟนอ่ะเข้าใจถูกใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ต้นแอปเปิลก็กำลังออกดอกแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็น ผักขมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ กับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นฟักทองค่ะต้นก็เป็นข้าวโพดนะคะนี่ มีข้าวโพดสีม่วงด้วยนะคะ แฟนซื้อมาให้แม่ตอนที่ไปประเทศไทย อันนี้ก็จะเป็นถั่ววันนั้นก็มาทำเนี่ยค่ะไว้ให้ถั่วมันเลื้อยขึ้นนี่ ก็จะเป็นถั่วทั้งหมด อันนั้นก็จะเป็นข้าวโพดกับถั่วนะคะ นี่ข้างบนนี้ก็เดี๋ยวย่า รอแฟนกลับมา ก็ น่าจะประมาณอีก2 เดือนมั้งคะถึงจะพากันตัด ไว้ใช้ในหน้าหนาวให้วัวกินเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นข้าวโพด ย่าเขา ตัดกิ่งนะคะมาปักมาชำไว้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นถั่ว ส่วนตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ นี่กำลังออกเลย แดงๆเต็มเลยค่ะ นี่ กำลังออก นี่ตรงนี้เต็มเลยค่ะ เยอะมาก แล้วก็จะมีที่สวนอีกที่หนึ่งก็จะปลูกมันฝรั่งไว้เหมือนกัน นี่ค่ะ จะบอกว่าตรงเนี้ย มันมีถนนขึ้นไปหมู่บ้านสุดแค่ตรงนี้นะคะ ก็คือด้านในของเขาอ่ะไม่มีถนนกันนะคะ มีแค่ตรงบ้านเรา ตรงเนี้ยค่ะ เราก็ขึ้นมาสุดตรงนี้ อันนี้เป็นต้นลูกหม่อน ต้นม่อนแต่ต้นม่อนนี่ เต็มเลย มันเหมือน ฟ้ามันขึ้น นี่ค่ะต้นโอเลหิ ต้นถั่ววอลนัทนะคะ ที่นี่ห้ามตัดนะคะ เหมือนมันเป็นไม้สงวนนะคะ ที่บ้านมีตรงนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็ที่ตรงจอดรถอีกต้นหนึ่งโอ้ดูท้องฟ้าสิคะ ฟ้ากำลังมืดเลย นี่ค่ะ ถัดมา ต้นนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ต้นนี้แหละมั้ง คิดว่าน่าจะเป็นโอเลหิต้นนี้แหละ แล้วก็มีนี่นะคะ อันนี้มันฝรั่งของแม่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะตัด เดี๋ยวเวลานั้นตรงนี้จะให้พี่สาวแม่มาตัด ส่วนเราจะไปตัดตรง ที่สวนนะคะ ก็จะตัดแล้วก็ทำการพลิกกลับไปกลับมาให้มันแห้งค่ะ แล้วก็จะเอาขึ้นกองไว้แบบนี้ เวลาหิมะตก นี่ค่ะ หลังบ้านก็คือมีแต่ภูเขาทั้งนั้น บ้านป่าบ้านเขา ถ้าขึ้นไปข้างบนในบรรยากาศคือสวยมากค่ะ เคยขึ้นไปเก็บแอปเปิลกับเก็บเห็ด เดี๋ยวรอแฟนมาจะพาขึ้นไปชมนะคะ บรรยากาศว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าไปฝั่งตรงเนี้ยจะเป็นแดนของเขตสโมยันแล้วนะคะ นี่ ถนนเห็น นี่ตรงนี้ข้างหลัง รถก็จะวิ่งมา นี่ค่ะ นี่ค่ะก็คือสวนแม่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากแกก็จะปลูกไว้กินเองพวก พริกพวก มันฝรั่งพวกแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมะเขือเทศ ท่านจะปลูกไว้กินเอง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่ค่ะ เป็น คลิปพาเที่ยวชมสวนของแม่สามี บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ